สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ที่ผม ใช้ในการทำการสอนออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะลองมาแชร์ประสบการณ์นะครับที่ จากที่ไม่รู้อะไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆศึกษานะครับแล้วก็ ซื้อมาลองใช้งานนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จนคิดว่า เซตนี้ของผมนะครับน่าจะเป็น เซตที่ น่าจะ โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับที่ผมพอใจนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมได้ ค่อยๆทยอยซื้อมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะ ค่อยๆนะครับค่อยๆทยอยซื้อมานะครับคือเกิดปัญหาแล้วก็ ค่อยๆซื้อมาเพื่อจะแก้ไขปัญหานะครับนี่ในส่วนของ เริ่มแรกก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะ ต้องมีนะครับโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับที่ ผมอยากแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าโน้ตบุ๊กเนี้ยนะครับ จริงๆสเปคของผมจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใคร ต้องการที่จะซื้อนะครับเพื่อทำมาทำการสอนออนไลน์นะครับควรจะ มีสเปค ที่มัน สูงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ ในการ stream นะครับ stream หรือในการอัดวิดีโออะไรพวกนี้นะครับคุณภาพมันก็จะ ได้ดีนะครับลักลื่นแล้วก็ไม่กระตุกนะครับอันนี้คือในส่วนของโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนนี้ผมได้นะครับมี iPad อยู่เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็น iPad ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น Gen หก นะครับซึ่งก็ มาพร้อมกับปากกานะครับก็จะสะดวกนะครับในการนำมาใช้สอนออนไลน์นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมได้ทำการเชื่อมต่อระหว่าง iPad เข้ากับ โน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งในการเชื่อมต่อตอนแรกนะครับผม เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับคือผมใช้ในเรื่องของโปรแกรม Apple Mirror ไอ้ Apple Mirror นะครับเอฟ ลองไป search ดูนะครับเป็นโปรแกรม freeware นะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับ นะ ทีนี้พอผมเชื่อมต่อนะครับก็เนื่องจากมันต้องใช้ Wi-Fi นะครับในการเชื่อมต่อในบางครั้งนะครับเวลา สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับทำให้ในเรื่องของคุณภาพของภาพนะครับอาจจะมีการกระตุกนะครับหรือ delay ไป ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ผมก็เลยทำการแก้ไขนะครับโดยการซื้ออุปกรณ์ ชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น ตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวการ์ดนะครับ การ์ด video capture ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อ Acasis นะครับ Acasis ลองไป search ดูได้นะครับ ซึ่ง ก็เอาไอ้เจ้า video capture ตัวนี้นะครับ คือไอ้เจ้า video capture ตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่นะครับ ดึงภาพนะครับจาก iPad ของเรานะครับ นะผ่านสายตัวนี้นะครับ ผ่านสายตัวนี้ แล้วก็แล้วก็ไปเชื่อมต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ แทนที่จะเราใช้การ สะท้อนหน้าจอนะครับ แบบใช้ ลักษณะที่เป็นใช้โปรแกรมอย่างที่ผมได้กล่าวไปขั้นต้นนะครับ คือใช้โปรแกรม iPrinter Mouse อ่า iPrinter Mirror นะครับ โปรแกรมสะท้อนหน้าจอ อันนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของ อ่าจะไม่ทำให้ภาพ มันเกิดการกระตุกหรือ delay นะครับ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าในการเชื่อมต่อมันก็ต้องมีนะครับ ในเรื่องของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ เป็น เชื่อมต่อเข้ากับ iPad ของเรานะครับ อ่าแล้วก็นำมาเชื่อมฝั่งนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งมาเชื่อมต่อตัวนี้แล้วก็เข้าไปนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า เนื่องจาก พอร์ตนะครับ พอร์ต ยู เอส บี ของผมนะครับ คือพอร์ตโน้ตบุ๊กของผม มันมีจำนวนน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องเล่าตัวนี้ก่อนนะครับ ผมต้องการที่จะนะครับ ต้องการที่จะ ต่อไมค์ด้วยนะครับ คือต้องมีไมค์ด้วยเพื่อคุณภาพของเสียงนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ในการต่อในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อธิบายตัวนี้แล้วกันนะครับ ว่าผมได้ใช้นะครับในเรื่องของ ยู เอส บี Hub ตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Ugreen นะครับ ก็ก็ ซึ่ง ยู เอส บี Hub ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับ แทนที่เราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเสียบใส่ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ แต่ช่องมันไม่พอนะครับ ช่อง ยู เอส บี มันไม่พอ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมี ยู เอส บี Hub ตัวนี้นะครับ เพื่อ ต่อออกมาก็จะเพิ่มจำนวนช่องในการต่อได้อีกนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ช่องนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อเราได้มีการ สะท้อน หน้าจอจาก iPad เข้าโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ อันนี้คือสะท้อนของภาพส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือไมโครโฟนนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนต้องรีวิวก่อนนะครับว่า ตอนแรกนะครับ ผมได้ลองใช้ในเรื่องของ เป็นสายตัวนี้ดูนะครับ เป็นสายจากโทรศัพท์บ้านๆของเรานี่แหละนะครับ พวกนี้นะครับ คุณภาพเสียงนะครับ ก็จะ ก็ถือว่า ได้ยินนะครับ แต่มันยัง เรียกว่าไม่โดนใจอะไรทำนองนี้นะครับ คือมันคุณภาพก็ ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ผมก็เลยนะครับ ซื้อในเรื่องของ ไมค์นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ยี่ห้อ Boya บี วาย เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งต้องแนะนำก่อนนะครับ ยี่ห้อนี้ถ้าของแท้จะอยู่ราวๆห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นประมาณ สองร้อย กว่าบาท อันนั้นจะ เป็นของก๊อปนะครับ ซึ่งของแท้เราสามารถนำ serial ไปเช็คได้ในเว็บนะครับ อันนี้ต้องขอเตือนก่อนนะครับ ซึ่งจะมีคุณภาพดีนะครับ จะมีคุณภาพดีกว่า เราซื้อของก๊อปมานะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้า เมื่อกี้เราเราได้เปลี่ยนเนาะนะครับ เปลี่ยนมาเป็นใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ คุณภาพของเสียงที่เกิดขึ้นก็ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยแหละนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่า สายตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ จริงๆก็มันก็ ดีในส่วนของสายมันยาวนะครับ แต่ผม รู้สึกว่า บางครั้งมันก็เกะกะไปนะครับ แต่ก็คุณภาพของเสียงถามว่าดีไหมก็ ก็ดีในระดับที่ดีกว่าสายนะครับ สายไอ้เจ้าหูฟังตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับ นะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ คุณภาพก็ดีนะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้เราก็สามารถ ต่อเข้ากับเป็น สามจุดห้า มิลนะครับ เป็น สามจุดห้า มิลตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กของเรา ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าของใครนะครับ อุปกรณ์โน้ตบุ๊กไม่มี สามจุดห้า มิลตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ เดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เป็นตัวนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็น พอร์ตนะครับ จะเป็นพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมกับหูฟังนะครับ เราสามารถเป็น external นะครับ เป็น external ต่อเข้ากับ พอร์ตของโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ใช้ สายตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าของใครไม่มีนะครับ อันนี้เนื่องจากเครื่องผมมันมีปัญหานะครับ ก็เลยต้องใช้ ในส่วนของ external ตัวนี้ มาใช้งานนะครับ เอาละนะครับ ทีนี้คุณภาพของเสียงนะครับ เมื่อใช้นะครับ ปัญหาก็คือว่า มันค่อนข้างที่จะตัดเสียงรบกวน ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ นะมันเป็น ไมค์เรา ไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะครับลาวิเลียหรือว่าอะไรเนี่ยสักอย่างนี้แหละนะครับเป็น เก็บเสียงรอบด้านเลยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้น ปัญหาก็คือว่ามันจะตัดเสียงรบกวนนะครับ ได้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่คุณภาพของเสียงดีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดเสียงรบกวนไม่ได้พร้อมทั้งเมื่อผมไปต่อนะครับบางครั้งนะครับ เวลาเราเสียบสายชาร์จไปด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าเสียงช็อตนะครับเสียงช็อตนิดๆนะครับเวลาเรา บันทึกวิดีโอออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขต่อมานะครับผมก็เลยซื้อไมค์ เป็นไมค์ ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี Condenser ตัวนี้นะครับ เป็นที่หนีบไปเลยนะครับเป็นแบบ คลาสสิกนิดนึงนะครับ นี้ข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับก็คือว่าเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถอดออกมา อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็คอยซับเสียงนะครับ กันเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้นะครับปกติมันจะ เก็บเสียงได้ดีคือในส่วนของโซนหน้าตัวนี้นะครับนี่คือข้อดีแล้วก็ เสียงที่มาจากด้านข้างตัวนี้นะครับมันจะ ตัด ค่อนข้างที่จะตัดออกไปได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงจาก ไมค์ตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือ Oker นะครับ เป็น Oker สองศูนย์สองศูนย์นะครับอันนี้ก็จะ คุณภาพของเสียงถือว่า ดีเลยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ประมาณนี้แหละนะครับ นะครับแต่คุณภาพเสียงดีมากนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ อ่า ต่อมานะครับเมื่อคุณภาพของเสียงได้แล้วนะครับกล้องนะครับกล้องเว็บแคมอ่าเจ้าตัวนี้ ถ้าผมตอนที่ผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับคือใช้กล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับ คุณภาพของภาพค่อนข้างที่จะ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ หมายความว่ามันค่อนข้างที่จะแตกนะครับเวลาเราขยายเป็นหน้าจอ ใหญ่ๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครใช้หน้าจอเป็นหน้าจอเล็กๆด้านข้างนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เพราะในส่วนนี้นะครับผมก็เลย แก้ไขปัญหานะครับโดยการซื้อนะครับ เป็น เว็บแคมนะครับเป็นกล้องเว็บแคมยี่ห้อ Logitech นะครับอ่าตัวนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณผมได้มาอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ อันนี้ก็เลยลงทุนมาเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับเดี๋ยวขยับมาดูตรงนี้นิดนึง เพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับ ผมก็เลยต้องอ่ะซื้อนะครับไอ้สายเอ้ยไม่ใช่สายสิ ขาตั้งนะครับ เป็นขาตั้งกล้องตัวนี้มานะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซื้อมาก็เราสามารถปรับระดับความสูงนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ คุณภาพของกล้องตัวนี้อยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรนะครับ ถ้าเป็น Windows สิบ เราสามารถต่อแล้วก็ มันก็จะสามารถใช้ได้งานได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ต่อมานะครับ เมื่อ กล้องพร้อมนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือไฟนะครับ ไฟก็จากปกตินะครับ ผมก็จะมีเฉพาะไฟไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ด้านบนตัวนี้ เพราะในส่วนนี้นะครับ ผมก็เลยต้องปรับแสงสว่างนะครับ เป็นคนที่ <laughs> ผิวไม่ค่อยดีนะครับ ต้องมีการปรับแสงสว่างนิดนึง ก็เลยซื้อนะครับ ซื้อในส่วนของอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เป็นไมค์ไมค์ไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็เราสามารถนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถปรับนะครับ ระดับนะครับ ระดับแสงไฟได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ปรับโทนได้นะครับ โทนอุ่น โทนออกแสงเป็นสีส้มๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามระดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีไฟนะครับ ไฟตัวนี้ก็ผมก็มันจะมากับเซตตัวนี้เลยนะครับ ก็เอามาหนีบก็จะสะดวกดีนะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อคุณภาพของ อ่า ภาพที่จะออกมานะครับ ผมก็เลยซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ อ่า คนเห็นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยว นึกภาพ <laughs> นึกชื่อนะครับ กระทันหันไม่ออกนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ แต่น่าจะ อ่ะ softbox นะครับ โอเค นึกออกแล้วครับ เป็นไฟ softbox นะครับ ตัวนี้ ก็จะราคาราวๆนะครับ ประมาณ อืม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามร้อย ประมาณนี้แหละนะครับนะ ตัวนี้นะครับ น่าจะ สามสี่ร้อย นะครับ อ่ะ มันจะให้ผ้า เอ้ย ให้ ให้แสงไฟที่ไม่แสบตาเรานะครับ เวลาเราเปิดนะครับ ก็จะเป็นโทนผิวแล้วก็จะคล้ายๆกับแสงไฟธรรมชาตินะครับ โอเค ส่วนไฟตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า ไฟไลฟ์สดวงแหวนตัวนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราสอนนะครับ ในบางครั้งเวลาใช้ Google Meet นะครับ หรือ Zoom อะไรพวกนี้ เราก็อาจจะต้องอมีการฟังนะครับ ฟังเสียงโต้ตอบกับลูกศิษย์นิดนึงนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ผมก็เลยต้องซื้อนะครับ ซื้อใน ไม่ใช่ซื้อสิ ทีแรกนะครับ ผมได้ใช้เจ้าตัวนี้ก่อน ก็คือหูฟังโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละนะครับ ฟังนะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันไม่สะดวกนะครับ มันเป็นความรู้สึกของผมเองแหละนะครับ ไม่สะดวก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับ ผมก็เลยมีไอ้เจ้าตัวนี้อยู่นะครับ เป็นในส่วนของบลูทูธหูฟังนะครับ หูฟังบลูทูธนะครับ พูดกลับไปกลับมาแล้ว ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวนี้เชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กเราได้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องมีสายอะไรเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีโน้ตบุ๊กใครไม่มีนะครับบลูทูธนะครับ มันจะมี external Bluetooth อีกนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับพอร์ตตัวนี้นะครับ พอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้ มันก็จะทำหน้าที่เป็นบลูทูธอีกตัวหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ทีนี้ด้านหลังนะครับ ที่ทุกคนเห็นฉากเขียวๆตัวนี้นะครับผมก็ได้ใช้นะครับเป็น green screen นะครับ ซึ่งก็พอดีที่บ้านมีพอดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีมีซื้อในแอปออนไลน์อยู่นะครับ ก็ตัดฉากหลังนะครับ จะทำให้เราเปลี่ยนฉากหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วนะครับ มนุษย์เราจะมีสีเขียวน้อยที่สุด เพราะในการใช้การตัดฉากหลังก็เลยต้องใช้ฉากเขียวนะครับอ่ะโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ ในส่วนนี้สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ทุกคนก็ลองลอง search ดูแล้วก็รวมดูแล้วกันนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการที่ค่อยๆเกิดจากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ผมค่อยๆเรียนรู้นะครับ แล้วก็ค่อยๆซื้อนะครับ ไม่ได้ใช่ซื้อครั้งเดียว ถ้าซื้อครั้งเดียวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มีเงินก็ค่อยๆซื้อมาปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ